แม่บอกหนูจะไปดูของเล่นหน่อย
ไปดูอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
พอเห็นร้านนี้ก็วิ่งเลยค่ะ อยากขึ้นม้าหมุน พอขึ้นไปแป๊บนึงบอกไม่อยากขึ้นแล้ว
คาเตอร์จะมาเที่ยวใช่ไหม กอดดีๆนะกอดดีๆ ว้าว
เบื่อแล้วค่ะ อยากไปร้านของเล่นแล้ว พอเจอร้านของเล่นวิ่งเลยค่ะ ไหนดูซิว่าจะเอาอะไร
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวหายค่ะ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน นี่ไง
มีอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรอ่ะ มันคืออะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
บอกดูเฉยเฉย ได้กลับมาบ้านสองชิ้น